ขณะนี้นะครับ เพลิงกำลังลุกไหม้เจ้าหน้าที่ก็มาเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ
พี่ช่วยช่วยฉีดทางนี้ให้อีกหน่อยที่เหมือนยังไม่ดับเลย
อันนี้นี่นี่ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยนี่
พี่เดี๋ยวมันลุกขึ้นพี่ไม่ไหว
อ่านี่นะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็กำลังมา กู้แล้วนะครับ
เบาเบา
เบาเลยไม่มันบ้านบ้านนี้เขาพอดีเขาฉีดมันติดบ้านนี้
ห้องไหน
นี่แหละ
แถวนี้ทำกันได้ไหม
อยู่แถบฝั่ง
ถอยไปก่อน
ถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ถอยก่อน
แถบขวามือเนี้ย
เอ้า เรียกมีคนมาโคกอ่ะ รู้แล้วแจ้งแล้ว
ตอนนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ มาแล้วครับนะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังมาแล้วครับ นะ
หัวเฉียด หัวเฉียดหัวเฉียด จะไม่จะเก็บจะเก็บรายละเอียดข้างบน รายเดียวเส้นหนึ่งนะพี่เต้ย รายเดียวเจอรายเดียวผู้หญิงผู้ชายดูไม่ออกดูไม่ออกดู ตัวใหญ่นะ เอ๊ะ เอาลุงเนี่ยออกมาก่อนเลย ลุงไหนพี่ อย่าเพิ่งให้เข้าไป ก็ไม่มีอ่ะมามาเสี่ยงเสี่ยงหาก่อนแล้วในเบื้องต้นอ่ะเขาพบไม่รู้ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับก็กำลังดำเนินการ นะกำลังดำเนินการครับนะตอนนี้ อ่ามีผู้บาดเจ็บนะหนึ่งรายนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ ก็กำลังจะดำเนินการนะครับไปส่งโรงพยาบาล นะตอนนี้ก็เพลิงก็กำลังลุกไหม้ นะครับ ควันกำลังคุก
เด็กติดอยู่ข้างในด้วยเหรอฮะเนี่ย
ไม่รู้ออกมายัง
ยังเลย โอ้ยไม่ ร้อน ติดคอเลย
นะครับ ตอนนี้เพลิงก็กำลังลุกไหม้ชั้นสองแล้วนะครับนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังดับเพลิง ไม่ ไม่ฉีดข้างบนด้วยอ่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับก็กำลังดำเนินการ นะกำลังดำเนินการครับนะตอนนี้
เด็กเด็กอยู่ข้างล่างบน
อ่ามีผู้บาดเจ็บนะหนึ่งรายนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ ก็กำลังจะดำเนินการนะครับไปส่งโรงพยาบาล นะตอนนี้ก็เพลิงก็กำลังลุกไหม้ นะครับ ควันกำลังคุก
เด็กติดอยู่ข้างในด้วยเหรอฮะเนี่ย
ไม่รู้ออกมายัง
ยังเลย โอ้ยไม่ ร้อน ติดคอเลย
นะครับ ตอนนี้เพลิงก็กำลังลุกไหม้ชั้นสองแล้วนะครับนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังดับเพลิง ไม่ ไม่ฉีดข้างบนด้วยอ่ะ
ฉีดแล้วเขาเข้าไปแล้ว